สวัสดีค่ะ ดิฉัน yanisapuk หงวิไล นักพัฒนาพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ อำเภอธวัชบุรีค่ะ วันนี้เราจะพามาชม แปลงผู้เข้าร่วมโครงการพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะเนาะจ้าก็ เจ้าของแปลงนี้ก็คือชื่อคือคุณมณีรัตน์สนั่นเอื้อนะคะชื่อเล่นคือแม่รัตน์เลยค่ะเด้อจ้า เหตุผลที่ เข้าร่วมโครงการกับเพิ่นนี่ก็คือ เห็นบ้านเฮาพื้นเพบ้านเฮามันเป็นเกษตรกรอยู่แล้วจั่งซี้แหมค่ะว่า ก็เลยเห็นโครงการนี้ว่ามันเป็นโครงการที่ดีที่สามารถ คือสามารถพัฒนาไปได้ในอีกจุดหนึ่งซี้นะเรื่องของเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ในเรื่องที่ว่าการที่เฮ็ดนี่คือบ่ได้หวังว่าจะขายแหมค่ะคือเฮาได้ให้เฮาได้กินก่อน ได้กินก่อนเหลือกินก็ ให้พี่ให้น้องไปกินเหลือนั่นก็คือเฮาก็ แบ่งปันไปขายไปขายในราคาที่ว่าบ่ต้องตามท้องตลาดคือของเฮามีอยู่แล้วเฮาขายเฮาเฮ็ดเองเฮาผลิตเองต้นทุนเฮามันบ่หลายคือต้นทุนเฮามันน้อย ก็สามารถขายในราคาที่ให้พี่ให้น้องไปกินได้ถูกๆจั่งซี้แหมค่ะคือของอินทรีย์ ที่เพิ่นแนะนำโครงการดีๆจั่งซี้เข้ามาให้ใน คือของแปลงนี้นี่คือเป็นพื้นที่แค่3 ไร่ แต่ว่ามันจะเป็นโคกเด้ค่ะมันบ่คือหมู่พื้นที่แปลงนี่ แต่ว่าเราก็สามารถเฮ็ดได้มีบ่อได้ ค่ะ สิเป็นเฮ็ดบ่อน้ำได้ มันสิบ่คือของเพิ่นที่เป็นนาจั่งซี้นะแต่ว่าก็สามารถปรับปรุงของเราได้ ค่ะ ก็ขอบคุณ
ขอขอบคุณค่ะ
กรมพัฒนาชุมชนหัวหน้า หน่วยงานของพัฒนาชุมชนแล้วก็ น้องๆนพต.เพิ่นที่ซอยแนะนำให้รู้จักโครงการดีๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เราหันมีหยังก็คือ อยากเรียนรู้ อยากหาความรู้ไปอีก คือเฮาอยู่จั่งซี้มันเป็นพื้นที่ที่เฮาอยู่แต่ว่าอยากหาความรู้ที่มันเพิ่มเติมไปอีกเรื่อยๆให้พัฒนาไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณเพิ่นเด้อค่ะเด้อขอบคุณเพิ่นหลายๆจ้า